ฮัลโหลทุกคนวันนี้ขออนุญาตนะคะ เปิดคลิปบนรถเนี่ยแหละ ปกติแล้วจริงๆนาวอ่ะต้องใช้ชีวิตเป็นนักเรียนอยู่ที่อังกฤษ แต่ตอนนี้กลับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดด้วยปัญหาโควิดนะคะ เราก็เลยไม่กลับไปนัดกับพี่เพลงเอาไว้ในย่านอารีค่ะ จะมาเนี่ยก็จะชอบมาแบบแถวอารีตลอดเลย แล้วก็จะนัดพี่เพลงว่าเฮ้ยพี่แถวนี้มันมีร้านเปิดใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะพาไปหน่อย แล้วซึ่งวันนี้ค่ะ ก็นัดพี่เพลงไว้ว่าจะไปร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักที่เปิดใหม่แห่งหนึ่ง เดี๋ยวไปรับพี่เพลงกันค่ะ ไปเลย ก็มารับพี่เพลงแล้วนะคะ เซเลบของเรา Welcome สวัสดีค่ะพี่เพล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ง
เกือบจำไม่ได้ทำไมเอารถคันนี้มา
แปลกใจใช่ไหม
เออปกติไม่ใช่คันนี้
ไม่ปกติไม่ใช่คันนี้ค่ะ วันนี้โชคดีค่ะพี่ ให้พี่เนี่ยมา test รถใหม่กับนาว ซึ่งอันนี้เป็น Volvo XC60 นะคะ
อืม
ก็ของสแกนดิเนเวียน
อืม
สาขานี้ส่งมาให้นาว test drive ก็จะให้พี่เพลงเนี่ยได้ลองสมรรถนะของรถไปพร้อมๆกับนาวนะคะ แล้วก็พาไปกินคาเฟ่อร่อยๆย่านอารีหน่อยจ้ะ
สวยงามมาก เออเดี๋ยวจะพาไปร้านหนึ่ง นี่คือปุ่มอะไรอ่ะ ปุ่มสตาร์ทเครื่องเหรอ
ปุ่มสตาร์ทเครื่องอันนี้มีความไฮเทคมากๆ
เออ
แล้วก็อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเกียร์
นี่คือเกียร์ เอ้ยสวยสวยเป็นคริสตัลด้วย
เป็นคริสตัล
เอาอีก
ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยล่ะ
อ๋อ นี่คือหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอล
หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลใช่ค่ะ แล้วก็เวลาเราจะไปถนน เขาก็จะเตือนว่าถนนเนี้ยห้ามวิ่งเกินเท่าไหร่
อืมแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
ก็จะแบบ เหมือนน่าจะจับจากGPS แล้วก็แบบเป็นตัว map อะ
อ๋อเหรอ
เป็นมาตรฐานอยู่แล้วว่าถนนซอยนี้ห้ามวิ่งเกินเท่าไหร่ให้ระวังกล้องยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยดีมาก
ร้านที่จะพาไปเนี่ย เขาชื่อว่าร้านมาตินส์นะคะ ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
มาติน
เพราะว่าแถวเนี้ยร้านเปิดใหม่แบบตลอดเวลาจริงๆ
ขนของได้เยอะมาก อันนี้คือ1วันนะคะ ที่เราจะมารับพี่เพลงของเยอะมาก
นี่คือ <laughs> test drive เหมือนเป็นรถตัวเองมาก
ใช่ค่ะ
อุ๊ย ปิดก็อัตโนมัติไปอีก
เจ้าถิ่นแห่งอารีแนะนำ recommend นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาแถวนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงใน
ในการต่อคิว
การ ถ่ายรูปต้องมีการรอคิว
อืม
เรียบร้อยนะคะ ได้สร้างคอนเทนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีรูปไปใช้แล้วค่ะหลายวันอยู่เลย
ดื่มแล้วนะคะ ชิมสิ นี่สั่งอะไรไป
สั่ง Earl Grey ค่ะ Earl Grey แล้วก็ใส่ milk เข้าไปนะคะ
อร่อยไหม
หอมมาก
<laughs> เป็นไงร้านนี้
ร้านนี้ก็มีความเป็น homemade สูงมากนะคะทั้ง เครื่องดื่มแล้วก็ของหวานรวมไปถึงบรรยากาศรอบร้านดูแบบเหมือนเข้ามาบ้านน่ารักดีค่ะ
เนื่องจากเราต้องไปต่อนะคะ เลยซื้อไปกินในรถ
ใช่
วันนี้แดดร้อนมากเลยขออนุญาตพาฮอปแค่หนึ่งคาเฟ่เท่านั้น
ใช
แล้วเราไป่ที่อื่นกันต่อนะคะ แต่ว่าจะเล่าอย่างหนึ่งว่าแถวอารีอ่ะมันดีมากเลยนะ คือตอนนี้เขามีเหมือนเป็นสตาร์ทอัพธุรกิจอันใหม่
อ๋อ
ชื่อว่า Move Me MUVMI
Move Me มันคืออะไรอ่ะพี่
เออเคยได้ยินไหม มันคือเป็นคล้ายๆรถตุกๆอ่ะ แต่เป็นรถตุกๆไฟฟ้าเว้ย ที่จะรับส่งเฉพาะในพื้นที่ใกล้ๆ
อืม ในย่านนี้
เออ เนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มมีไม่กี่ย่านเองนะ
เฮ้ยดี
แบบเราโหลดแอปพลิเคชันใช่ป่ะ แล้วเราก็ กดเลือกสถานที่ว่าให้เขามารับที่ไหน
ให้เขาไป drop รับตรงไหนแล้วไป drop ได้ตรงไหน
เออแล้วก็ไปส่งเราที่ไหน มันจะเป็นราคาแบบ1คน10 บาท แต่ถ้าไปด้วยกันหลายๆคนอ่ะก็จะถูกลง
อ๋อ
เออ คือดีมาก อ๋อเอ้ย มีสัญญาณเตือนเราต้องรัดเข็มขัดนิรภัย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวรถจะไม่ให้ไปนะคะ
โหตะกี้ร้อนมาก พอขึ้นมานี่คือสวรรค์เลยอะ
สว่างมากนี่พี่หนูจะปรับแอร์ให้สุดเลยแล้วพี่ก็เลือกได้เลยนะว่าแอร์เนี่ยจะให้มาระบายตรงเบาะพี่ก็ได้นะเพื่อได้ใช่ใช่ลอง
เฮ้ยพูดไปเล่น
test ดูอันนี้พี่อ่ะต้องการให้มันแบบมีความร้อนความเย็นฮีเตอร์หรือไม่ฮีเตอร์ในเบาะตัวเองนี่เล่นได้เลยค่ะความรู้สึกมาว่ามันเย็น
ไหน เฮ้ย นี่คือแบบ ลองสัมผัสดู มันไม่ได้เหมือนแบบเป็นลมออกมานะ แต่มันรู้สึกว่ามันเย็นว่ะ
มันเย็นใช่ใช่ใช่
มันเย็นก้นอะ ดีงาม
ดีมากรถเก่าเราใช้มาหลายปีแล้วไงก็อยากจะ test ดูถ้าแบบ SUV คันใหญ่หน่อยเวลาจะไปไหนกับครอบครัวทีก็เออไปกันครบเลยอะไรอย่างนี้
นี่ลองมากี่วันแล้วคะคันนี้
อันนี้หรอที่จริงอ่ะเขาให้ลองเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งได้เลยนะแต่เราก็เลือกดูว่าแบบเออเราจะใช้ช่วงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบ book กับทางแบบเออศูนย์สแกนดิเนเวียนได้เลยเพราะว่าพี่ๆเขาให้บริการดีมากขับรถมาให้เราถึงบ้านเลย
อืม อืม
แล้วเราสามารถ request ได้เลยนะว่าแบบจะอยาก
อืม
test drive รุ่นไหน จะเป็นแบบรถเก๋งรถ SUV ได้หมดเลย และที่สำคัญเนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีมากช่วงนี้นะคะ
อืม
ใครที่อยากจะซื้อรถเนี่ยแนะนำเลยให้ไปศูนย์นี้เลยนะคะ บริการก่อนการขายก็ดี แนะนำก็ดีหลังการขายไม่ต้องห่วงค่ะ เขาดูแลได้อย่างดีแน่นอน อันนี้นะคะ ถ้าเราจะแซงมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง ถ้าเราจะแซงรถคันหน้าหรือว่าเราจะเปลี่ยนเลนนะ เราต้องควรใช้สัญญาณไฟเพื่อแสดงให้รถคันข้างหน้าหรือคันข้างหลังเรารู้ว่า อ๋อ เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา โดยรถคันนี้โดยที่ ถ้าเราไม่ทำไฟเปลี่ยนเลนนะ เขาจะไม่สามารถบังคับให้เราเลี้ยวซ้ายได้ ไม่ค่อยไป แต่ถ้าแบบนาวทำแบบ
หรอ
ไฟเลี้ยวเนี่ยอ่ะเหมือนเขาอนุญาต
อืมก็คือเป็น safety
ซึ่งแบบเป็น safety ให้จุดมุ่งหมายที่ 2 ของเรานะคะ เดี๋ยวนาวจะเข้าไปที่ออฟฟิศของแสนสิริซึ่งเป็นออฟฟิศ ที่ นาวกับพี่เพลงทำงานเนี่ยแหละค่ะ ก็ในฐานะที่เราเป็นแสนสิริ Social Change Ambassador นะคะ วันนี้ก็จะไปอัปเดตงานนิดหน่อย เกี่ยวกับเรื่อง โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ในการที่ให้พนักงานได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมนั่นเอง ออฟฟิศของแสนสิรินะคะ รับรองว่าทุกคนต้องอิจฉาแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีคาเฟ่แล้วเป็น co-working space ด้วยนะคะ รวมไปถึงเขายังมีมุมพักผ่อนให้กับพนักงาน ก่อนเข้าออฟฟิศเราก็จะเห็นบรรยากาศรอบข้างถนนที่เข้าไป ถึงแล้วนะคะออฟฟิศของแสนสิริชื่อว่าสิริแคมปัสค่ะ ว่ามุมนี้เป็น Made for everyone นะคะ เวลาที่มีการประชุมเราก็จะ conference ผ่าน ทีวีใหญ่อันนี้นะคะ แล้วก็นั่งได้หมดเลย เป็น hall ที่ประชุมแบบดูเก๋อะไม่ใช่ว่านั่งเก้าอี้ อันนี้คือมี step แล้วแบบ เอาง่ายๆ เจ้านายเห็นหน้าทุกคนได้ชัดเจนค่ะ อันนี้นะคะมันเป็นบอร์ดที่ดีมากสำหรับใครที่รู้สึกว่า หลังจากทำงานแล้วไม่รู้จะไปไหนบอร์ดนี้ค่ะ ได้เรื่องเลย นี่เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยร้านไหนมันเด็ดบ้าง ใกล้โรงพยาบาลใกล้เจอเวนิวมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ต้องกินข้าวคนเดียวค่ะ เดี๋ยวมีเพื่อนไปกินด้วยมีอีกมุมหนึ่งที่
อืม
เวลา เครียดๆมานั่งเนี่ยถือเครื่องดื่มมาเหมือนแบบ และนี่ก็คือคาเฟ่แล้วก็เป็น co-working space ที่แสนสิริสิริแคมปัสที่นี่นะคะ แล้วก็พนักงานทุกคนเนี่ยสามารถนั่งตรงไหนก็ได้ไม่ fix ที่เลยค่ะ เสมือนว่าเรายกคาเฟ่มาไว้ที่ออฟฟิศนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนาวเนี่ยก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้อยากขับรถเองค่ะ ก็เลยจะลองใช้ฟังก์ชันนี้ดูเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า Pilot Assist นะคะ Pilot Assist เนี่ยก็อธิบายกันนิดนึงคือมันเป็นโปรแกรมที่ขับรถอัตโนมัติ โดยที่นาวเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง แล้วก็ไม่ต้องใช้พวงมาลัยเลย ลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่คือเนี่ยเลนที่เป็นถนนเนี่ยต้องชัดเจนนะคะ
มาดูการเปิดระบบขับเองเป็นครั้งแรกนะคะไหนดูดิมันเลี้ยวปะมันเลี้ยวเองปะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเลี้ยวเองมันเลี้ยวเอง
เลี้ยวเอง
ไม่ต้อง
Oh my god Oh my god ไฮโซเวอร์
จับเหรอ เฮ้ย
Oh my god I can't believe it
เฮ้ย
เบรกคือหนูไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ เขาจะมีเซ็นเซอร์คอยจับรถว่ารถข้างหน้าเนี่ย วิ่งระยะไหนรวมไปถึงรถของเราด้วยขับเองให้หน่อย
นี่ สบายสุดๆอ่ะ เฮ้ยเจ๋งมากนี่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ขอบคุณพี่เพลงนะคะ ที่วันนี้แวะมาติดตาม เรียกว่าเป็นผู้ช่วยนะคะ
ยินดี
มา test drive กับนาว แล้วก็ติดตามชีวิตที่หนึ่งวันนี้นาวทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปนาวจะพาใครมาหรือว่านาวจะไปทำอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นกว่านี้ก็ติดตามกันได้นะคะ ในช่องทางมะนาวศรศิลป์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ